สวัสดีครับ ก็พบกับผม Mozart Audio อีกครั้งนะครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Jeff Rowland นะครับ พอดีว่ามีสมาชิกในเพจ ฝาก inbox คำถามมาว่า อยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Jeff Rowland ที่เห็นว่าผมชื่นชอบ แอมยี่ห้อนี้เป็นพิเศษ นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้โอกาสก็มาเล่าให้กันให้ให้ฟังกันนะ ในปีราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ในยุคนั้นจะเป็นยุคทองของ เครื่องเสียงไฮเอนด์ ก็จะมียี่ห้อที่มันเกิดขึ้นมา ค่อนข้างหลากหลายนะ เช่น ไม่ว่าจะเป็น Mark Levinson นะครับ Krell โดย Dan D'Agostino ที่ปัจจุบันจะเป็นแอมยี่ห้อ Dan D'Agostino ตัวหนึ่งร่วมร่วม ร่วมล้านนะฮะที่เป็นไฮเอนในปัจจุบัน ส่วน ในยุคนั้นเนี่ยก็จะมียี่ห้ออื่นที่เกิดขึ้นมาหลายๆตัว Sim Audio ก็เกิดในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ มี Jeff Rowland เป็นหนึ่งตัวที่ ที่เป็นตัว signature ที่ยังอยู่ในยุคนั้นแล้ว เป็น iconic เรียกว่า เป็นยี่ห้อที่เกิดมาใน ลำดับที่มีประมาณสัก สาม สี่ ห้า ตัวที่แบบโดดเด่นในตลาดในยุคนั้นที่แบบแข่งกันฟัดเหวี่ยงกันนะครับ อย่างสนุกสนาน นะครับ ในเชิงทฤษฎีของยี่ห้อแต่ละยี่ห้อที่จะออกแบบเนี่ย อย่างเช่น Mark Levinson เนี่ยเขาก็จะ ตัวมาร์กเองก็จะเป็นนักดนตรีเป็นนักเชลโล นะครับ ก็จะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเอาเสียงที่เขาอัดในห้องอัด แล้วก็เอามา playback ใน system แล้วก็เสียงมัน ไม่เหมือนจริง เขาก็จะมีปัญหา แกก็เลยต้องสร้างแอมป์ขึ้นมาเพื่อตอบสนอง need ตรงนั้นนะครับ อย่างถ้าเป็น แดนเนี่ย แดนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นนักบัญชีหรือนักกฎหมายนี่แหละครับ แล้วก็มีความชื่นชอบในอิเล็กทรอนิกส์ ก็เลย อยากจะสร้างแอมป์ที่ได้คุณภาพเสียงตามที่ตัวท่านพิจารณาไว้ ส่วนเจฟเนี่ย Jeff Rowland เนี่ย เป็นวิศวะ วิศวกรอวกาศนะฮะ ทำงานถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะทำงานอยู่ที่นาซานะครับ แล้วก็ มีความชื่นชอบในการทำ แอมป์แต่ว่ามีทฤษฎีในการทำเนี่ย ไม่เหมือนใคร นะครับ โครงสร้างเสียงของ Jeff Rowland เนี่ยก็จะโฟกัสเป็นลักษณะว่า ถ้าฝรั่ง ที่เขารีวิวกันก็จะบอกว่าเสียงเหมือนหลอดนะครับ จากที่ผมได้ฟังแล้วผมก็ว่าเสียงเหมือนหลอดจริงๆนะฮะมี ความอบอุ่นของเสียงกลางที่หนาแน่นกว่าแอมยี่ห้ออื่นที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ เสียงแหลมก็ทอดยาว เป็นประกายดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ ไม่ present ไม่ ไม่โดดเด่นจนเกินกว่าเหตุนะครับ ส่วนเสียงเบสก็เก็บตัวได้เร็วกระชับนะครับ ดีกว่ายี่ห้ออื่นๆมี damping factor ที่สูงกว่ายี่ห้ออื่นๆสามารถขับลำโพงได้ค่อนข้างหลากหลาย เรียกว่าเอาอยู่กับลำโพง หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะกินวัตต์สูงกินวัตต์ต่ำเนี่ยโอ้โหขับสบายมากนะครับ ตัวเจฟเองก็ ชื่นชอบในการฟังเพลงนะครับก็สร้างแลบขึ้นมา บุคลิกลักษณะของ คุณเจฟเองก็ ตัวท่านเองก็ ถ้าผม ดูจากรูปแล้วก็เห็นที่ท่านยืนเทียบกับหลายๆท่าน ท่านยังมีความสูงเป็นพิเศษนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะสูงประมาณสัก น่าจะเมตรแปดสิบต้องมีครับเมตรเจ็ดสิบกว่าเมตรแปดสิบไม่ต้องมีแน่นอน นะครับเป็นคนที่สูงมากนะครับ แล้วก็เป็นถ้านับในปัจจุบันท่านก็เป็นผู้ที่มีอายุ มากพอสมควรแล้วฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณสักแปดสิบกว่านะครับ แต่ปัจจุบันท่านก็ยังแข็งแรงนะไปออกรถโชว์ไปงานที่ยุโรปไปเปิดตัวเครื่องเสียงไปเปิดตัวสินค้าอยู่เรื่อยๆ เดินทางไปพบปะผู้คนอยู่เรื่อยๆนะครับท่านเป็นคนที่ชอบ สื่อสารชอบพบปะผู้คนนะฮะ สมัยก่อนหน้านี้ท่านตอนที่ท่านทำแอมใหม่ๆท่านก็จะฝังตัวอยู่ตามเพจต่างๆนะครับอย่างเช่น Audio Gone หรือ เพจอื่นๆแล้วก็คอยฟังเสียงรีวิวจากลูกค้าว่า มีใครพูดถึงแอมของท่านเป็นยังไงท่านจะรีบเข้ามาตอบแล้วก็จะ feedback โดยไวนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นคนเป็นบริษัทที่ มี ซี อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ที่ ที่ดีมาก ซี อาร์ เอ็ม ที่ดีมากฮะ Customer Relation Management อ่า เป็นเป็นบริษัทที่มีเรื่องนี้ ดีมากนะครับก็จะฟัง feedback ลูกค้าเอากลับไปปรับปรุง ปัจจุบันก็บริษัทมีอายุราวๆสักสี่สิบปีแล้วนะยังเป็นเจ้าของมือเดียวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมายังไม่ได้ขายทอดตลาดไปให้กับบริษัทอื่นๆนะครับเป็นบริษัทที่มี roadmap มี history ที่ยาวนานพอสมควร บริษัทอื่นเปลี่ยนมือไปไม่รู้กี่รอบนะแต่เจฟก็ยังเป็นเจฟอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าราคาค่างวดเมื่อเทียบกับสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับ premium class นะครับปัจจุบันก็มีขายอยู่นะมีตัวแทนในเมืองไทยอยู่นะครับราคาก็จะอยู่ในระดับเดียวกับพวก Vitus อ่าอยู่ในระดับเดียวกับพวก Soulution เป็นระดับ high-end super high-end นะครับ บริษัทเจฟก็ มีไอเดียหรือมีเทคโนโลยีแบบ เชิงที่ผม เล่าให้ท่านฟังก็คือ ต้นกำเนิดท่านเป็นวิศวกร อวกาศ เพราะฉะนั้นท่านก็จะมองอะไรที่แบบ ไม่เหมือนกับ บริษัทเครื่องเสียงโดยทั่วไป เป็นบริษัทแรกๆที่ใช้อลูมิเนียมอลลอยนะครับ สูตรผสมแบบพิเศษของตัวเองนะ mix อลลอยเองนะครับ เป็นอลูมิเนียมที่เอาปกติอลูมิเนียมโดยทั่วไปมันจะเป็นฉลวนฉนวน แต่ว่าอลูมิเนียมของ Jeff Rowland เนี่ย จะสื่อไฟฟ้าได้ แล้วก็ไม่ได้น้อยนะก็แรงพอสมควรนะ แต่ว่ามีกรรมวิธีในการทำให้มันเป็นฉนวนโดยการไปชุบ anodize แล้วก็เป็นบริษัทแรกๆที่ทำในเรื่องนี้นะครับ ใช้อลูมิเนียมหนาๆมาขุดเป็นช่องเพื่อเอา เอาชิปเนี่ยเข้าไปฝังทำตัวเป็น heat sink แล้วก็ลด resonance ไปในตัวเป็นเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างฉลาดนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทแรกๆที่แยก power supply ออกจากตัวถังทั้ง pre ทั้ง power นะฮะ บริษัทอื่นๆอาจจะอยู่ power ไม่ค่อยแยกกัน แต่ Jeff Rowland เป็นบริษัทแรกๆที่แยกออกมา แล้วก็เป็นบริษัทแรกๆที่ใช้ ไฟแบบ ดี ซี หรือแบตเตอรี่ ในการที่จะเลี้ยงตัว power amp ได้ มีทฤษฎีในการดีไซน์เรื่องนี้ตั้งแต่แบบ สามสิบ ปีก่อนนะฮะ ซึ่งแบบ ยังไม่มีใครคิดถึงทำตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เป็นบริษัทแรกๆอีกเหมือนกันที่กล้าที่จะใช้ แอมหลากหลาย คลาส แรกก็ทำคลาส A ต่อมา A plus เอ บี แล้วก็ปัจจุบันก็เป็น Digital Class เป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับแอม Digital Class เป็นบริษัทแรกๆนะครับ ก็มีทฤษฎีในการมอง มีทฤษฎีในการสร้างดุลเสียงไม่ธรรมดา แล้วของที่ใช้ก็พรีเมียม วัสดุที่ใช้ก็ค่อนข้างสุด ใช้ขั้วของ Cardas ทั้งหมดนะครับ ใช้ C C ของ Jensen นะครับ คือบริษัทอื่นๆผมยังไม่เคยเห็นนะ กล้าใช้ C ของ Jensen นะ แล้วก็ เรียกว่าพรีเมียม ของที่ใช้นี่ไม่ใช่ของธรรมดา เป็นของแบบค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็มีความคงทนถาวรค่อนข้างสูง อ่า ก็เป็นแอมหนึ่งตัวที่ผมประทับใจมากๆ เป็นยี่ห้อที่ ผมเรียกว่าเลือกไว้ใช้ใน system ประจำอยู่กับตัวเนี่ย มาระยะเวลายาวนานสิบกว่าปีสิบปีขึ้นไป แล้วก็มีความ happy กับเขาอยู่ แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนนะ ก็ยังใช้อยู่ ต่อเนื่อง แล้วก็คิดว่าน่าจะ ฟังกันไปตลอดแล้วครับ คงไม่เปลี่ยน นะฮะ ในวันนี้ก็ ก็ที่ที่ บ้านของผมที่ร้านผมเนี่ย ก็จะมีอยู่สองตัว เดี๋ยวจะไปลง detail กัน ก็คือโมเดลห้ากับโมเดลแปดนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูหน้าตาไปดูโครงสร้างกันว่าเป็นยังไง ครับ โอเค ก็ ตัวนี้จะเป็นโมเดลห้านะครับ จะเป็น Early กว่าโมเดลแปดตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโมเดลแปดนะครับ สังเกตว่าชัสซีนะฮะ จะเป็นอลูมิเนียมหนา อันนี้อย่างน้อยหนาประมาณสัก เซนหนึ่งเซนกว่าครับผม มีความแข็งแรงทนทาน และผมชอบแอมที่มันมีดีไซน์แบบ มีหูจับแบบนี้ฮะ เวลายกนี่ แข็งแกร่ง เพราะปัจจุบันแอมตัวใหม่ๆมาเนี่ย ทำออกมามักจะไม่มีหูจับ แล้วเวลาหยิบจับอะไรมันก็ลำบาก มัน นี่ไม่เบานะฮะ ไอตัวนี้นี่หนักกว่าไอ้นี่นะฮะ ไอ้นี่หนักร่วมร่วมห้าสิบโล ไอ้นี่หนักหกสิบโลครับ ต้องใช้สองคน ไอ้นี่คนเดียวนี่ก็เรียกว่าไม่ไหวแล้วครับ ต้องสองคนอยู่แล้ว แต่ไอ้นี่นี่ต้องสองคนแน่นอนเลย โมเดลห้านี่หนักมากนะฮะ แล้วก็ดูนะฮะ ว่าแชสซีเขา เขาเป็นอลูมิเนียมแท้ๆ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อันนี้เป็นกระปุก น็อตนะฮะ ที่ผมเอาไว้ เก็บน็อตที่เป็นเหล็กนะฮะ เป็นจะเป็นแม่เหล็กเนี่ย สังเกตก็คือเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กนะ ดูนะ ไม่ดูดนะครับ นี่เหมือนกันไม่ดูดนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับ อ่า นี่ดูข้างในกัน นะ โอเค อันนี้ข้างในโมเดลห้านะครับ ให้ดูว่า วงจรจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ชิปแบบนี้นะครับ จะเป็นชิปแบบจานบินแบบ โมโตแบบนี้นะฮะ ผมผมชัดไม่ไม่ค่อยชัด อ่า จะเป็นชิปโมโตอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ข้างหนึ่งตกประมาณ ฝั่งบนเก้าตัว ฝั่งล่างเก้าตัว เหมือนกันสองฝั่งนะฮะ ทั้งหมดข้างหนึ่งสิบแปดตัวนะครับ ก็จะเป็น ดีไซน์ที่เรียกว่า dual mono ที่แบบ ใช้ชิปจัดเต็มมาก ผมยังไม่เคยเจอแอมที่แบบใช้ชิปโมโตแบบเยอะๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ดูนะครับ เอกลักษณ์ก็คือ ตัว capacitor นะฮะกระป๋องนมสี่ตัว แล้วก็หม้อแปลงอีกลูกหนึ่งนะฮะ ก็จะก็เหมือนกับโมเดลแปดนะฮะ โมเดลแปดตัวนี้ก็ใช้ C สี่ตัวเหมือนกัน แล้วก็มี หม้อแปลงอีกลูกหนึ่ง แต่ว่าก็จะดีไซน์ให้ ดูสวยงามรุ่น modern มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ มีการ damp ด้วยอลูมิเนียมแบบเต็มพิกัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว prototype ก่อน Early ก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็น next version ต่อมานะฮะ ก็ มีดีไซน์ที่ โอเคขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังมี อ่ะที่เปลี่ยนไปก็คือแทนที่จะใช้เป็น เป็นไอตัว ชิปตัวโมโตทีนี้ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์แบบ แบบ แบบตัวแบนๆแล้วฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเรียกมาเป็นว่า MOSFET นะฮะ นะก็จะไม่เหมือนกับชิปตัว ตัวจานบินแบบแบบแบบนู้นแล้วนะครับ วัตต์ก็ต่างกันนะฮะไอตัวนี้ข้างหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสองข้างตกข้างละสองร้อยห้าสิบส่วนไอ้นี่ Pure Class A ตกข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่จากที่ผมดูดีไซน์แล้วผมว่าทั้งคู่เป็น Pure Class A นะ ดูแล้วไม่ต่างกัน แต่ก็อยู่ที่การ bias กระแสแล้วก็อยู่ที่การเลือกใช้อุปกรณ์นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมซึ่ง ถ้าผมบอกตรงว่าพรีเมียมทั้งคู่อันนี้ฝุ่นน้อยหน่อยเพราะฝาปิดไม่มีร่องอากาศส่วนนี้ฝาปิดมีร่องอากาศก็จะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะฮะ เครื่องของผมทุกเครื่องก่อนจะลงขายก็ส่งให้ช่างตรวจเช็คก่อนให้เรียบร้อยก่อนแล้วนะฮะว่าทำงานสมบูรณ์ปกติถึงจะมาลงนะครับ สวยงามทั้งคู่ผมชอบไส้ในแบบนี้ฮะงานแน่นๆละเอียดละเอียดแบบนี้แบ่ง dual mono สองฝั่งชัดเจนเหมือนกันนี้ดูสองฝั่งแบ่งชัดเจนเหมือนกัน ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ